สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 30 เมษายน ปี 68 นะครับ วันนี้ก็เช้าวันพุธนะครับเนาะ เช้าวันพุธ คลิปนี้จะมาแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ FC ที่เป็นคอฮานอย เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็วันพุธก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ ก็มีเวลาก็ต่อที่ลาวพัฒนา FC ทางช่องที่เป็นคอตำลาวนะครับเนาะ เป็นแนวทางเหมือนเดิม แต่ถ้ามีเวลาก็ลงอีกช่องชุมชนให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็วันพุธนะครับเนาะ ที่ 30 อีก 2 วันนะครับ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่จะมาถึงนะครับเนาะ อีก 2 วัน วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยนะครับเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะหาข้อมูลได้แล้วนะครับเนาะ น่าจะหาข้อมูลได้พอสมควร เป็นที่ถูกตาถูกใจแล้ว ก็ขอให้รีบจัดนะครับเนาะ ชอบก็ให้รีบจัด ศึกใหญ่ศึกเงินแสน ตอนนี้ก็ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันฆ่าเวลาไปก่อน แก้เซ็งครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อ แต่บางคนเขาก็ไม่เอาศึกใหญ่นะเนาะ มี FC ทักมาหลังไมค์ด้วยว่า ศึกใหญ่ซื้อยากนะครับเนาะ ซื้อยาก เขาศึกเล็ก เน้นศึกเล็กมากกว่าเขาบอก ก็เอาที่สะดวกนะครับเนาะ ที่สะดวก ศึกใหญ่ถ้าไม่กลัว ไม่อยากมีปัญหา ก็อย่างที่บอกไว้ประจำนะครับ เพราะว่าถ้าหาแนวทางได้ถูกตาถูกใจแล้ว มั่นใจแล้ว ตัวที่ชอบแล้ว ก็ให้รีบจัดเลยนะครับเนาะ ให้รีบจัดเลย เพราะถ้ารอวันสุดท้าย ก็โครงการหารสองครับเนาะ โครงการคนละครึ่งมาแน่นอนนะครับ มีช่องทางก็รีบจัดนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาทำบุญที่วัดนะครับเนาะ ทำบุญถวายสังฆทานเสร็จก็ ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาอาหารนกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยแถวๆบ้านนะครับเนาะ ใกล้ๆบ้าน ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ ก็เน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคย จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ ดูธรรมชาติบ้านเราให้อาหารนกอาหารปลากันไป จะได้ไม่เบื่อนานๆมองหน้ากันนะครับ จะได้ไม่เบื่อ เน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะ ดูนก ดูปู ดูปลา สลับกันไปนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อ ที่จริงตัวนี้มีเต่าด้วยนะครับเนาะ แต่ว่าตอนให้อาหารเต่าไม่ได้ถ่ายนะครับเนาะ อยู่ซ้ายมือนะครับเนาะ มีเต่าด้วยก็เอาผักบุ้งไปให้เต่ากินนะครับเนาะ เต่าเยอะนะครับเนาะ เยอะ แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเฉยๆ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก่อนอื่นดูผลก่อนนะครับเนาะ ผลเมื่อวานฮานอยนะครับ รอบ 5 โมง 2 ตัวล่าง 42 3 ตัวบนก็ 445 นะครับเนาะ ก็ 4 เดินดีทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ เดินดีมาก 42 445 ในทางของเราไม่มีนะครับเนาะ ไม่มี 4 เลย เด่น 6 เด่น 0 ใกล้เคียงสุดก็คือ 32 นะครับเนาะ พี่เขาออก 42 เราให้ 32 ไป 45 ก็ไม่มีนะครับ ฮานอยจะออกประมาณนี้เนาะ มาบนมาล่าง จับทางได้สบายครับเนาะ โอกาสบนล่างเยอะมากครับเนาะ โอกาสได้บนได้ล่าง รอบ 6 โมงนะครับ 2 ตัวล่าง 21 3 ตัวก็ 558 เบิ้ลหน้าอีกนะครับเนาะ แล้วทำไมรอบนี้ทำไมไม่เป็น 2 บน 2 ล่างนะครับเนาะ ไม่แน่จริงนะครับเนาะ บน รอบแรกบน ไอ้ทั้งบนทั้งล่างมา 4 ครับเนาะ 42 45 รอบ 6 โมงไม่แน่จริงครับเนาะ มา 21 และ 58 เฉยเลย ทำไมเป็น 21 23 นะครับเนาะ 23 หรือ 20 ก็ได้ ไม่แน่จริงนะครับเนาะ เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับ 21 58 เราไม่มีนะครับ ถ้าเป็นเมื่อวานเต็มๆนะครับ 58 ตัวนี้เลย ถ้าเป็นเมื่อวานซืนนะครับเนาะ แล้วก็รอบทุ่มหนึ่งนะครับ 2 ตัวล่างก็ 49 3 ตัวก็ 764 เอาอีกแล้วครับเนาะ 4 ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ มาบนมาล่างเลย ที่รอบ 6 โมงทำไมไม่มา 2 บน 2 ล่าง ลำเอียงมากเลยนะครับเนาะ ลำเอียง น่าจะจัดให้เราบนล่างซะหน่อย ถ้าเมื่อวาน 4 เดินดีทั้งรอบแรกและรอบสุดท้ายครับเนาะ 42 45 46 49 นะครับเนาะ เราไม่ได้เด่น 4 นะครับเนาะ ถ้าเด่น 4 มีสิทธิ์ลุ้นนะครับเนาะ เสียดายมาก ก็วันได้ไปเด้งเดียวนะครับเนาะ เด้งเดียว วันนี้ก็ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ใส่สะดวกจดจดไว้นะครับ สะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับ ลงให้แคปทุกคลิปนะครับเนาะ พยายามฟังให้จบ วันนี้ก็เด่น 1 เด่น 0 นะครับ เด่น 1 เด่น 0 จับคู่ 10 12 13 17 20 70 72 73 นะครับ แปดคู่ ทวนครั้งนะครับเนาะ วันนี้เด่น 1 เด่น 0 จับคู่ 10 12 13 17 20 70 72 73 ก็เน้นไปที่ 70 17 แล้วก็ 10 นะครับ 70 17 10 เน้นให้สามคู่นี้นะครับเนาะ ชอบที่สุดในวันนี้ เน้นไม่ค่อยแม่นนะครับเนาะ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับเนาะ ชุด 3 ตัวมี 4 ชุด มี 270 217 210 แล้วก็ 273 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 270 217 แล้วก็ 210 นะครับ เน้นใน 3 ชุดนี้ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับเนาะ วันที่ 30 สุดท้ายของเดือนเมษายนนะครับเนาะ วันสุดท้ายของเดือน เดือนหน้าก็เป็นเดือนพฤษภาคม เริ่มจะเข้าต้นหน้าฝนนะครับเนาะ เริ่มมีฝนตกประปรายนะครับ จะต้องระวังพายุด้วยนะครับเนาะ ตกที่มีพายุก็ลำบากครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ ท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับ ก็ตัวเน้นนะครับ จะผมเน้นให้เผื่อมันฟลุกเข้านะครับเนาะ วันนี้ก็มี 3 คู่นะครับเนาะ 70 17 10 นะครับ 3 คู่นี้ชอบที่สุดในวันนี้ ถ้าชอบเป็นบ่าวสารคามก็จัดไปนะครับเนาะ คนงบน้อยพอได้ลุ้นนะครับเนาะ ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้น ลุ้นปากเปล่ามันก็ไม่มันนะครับเนาะ มันไม่บีบหัวใจ มันต้องติดปลายนวมนิดนึงนะครับเนาะ ติดปลายนวมนิดนึง ได้ลุ้นมันๆหน่อย แต่ถ้าไม่ชอบที่บ่าวสารคามเน้นให้ก็เลือกคู่อื่นได้เลยนะครับเนาะ มีคู่ที่เหลือ 72 73 12 13 ประว่าไปนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่ทั่วถูกตาถูกใจข้ามไปก่อนนะครับเนาะ ก็จะเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ ข้ามไปก่อน ไม่ต้องใจร้อนครับเนาะ ใจเย็นๆ วันนี้ถูกตาถูกใจค่อยขึ้นเวทีครับเนาะ วันนี้ไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปก่อน ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ